ครัว เข้าครัวพี่น้องจ้า ข้าวกำลังขึ้นอายพี่น้องนะจ้ะ ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวกำลังขึ้นอายจุ๊ดๆ สาวเดือนสิได้แกงเห็ดแบบสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้นะ เห็ดอันนี้เป็นแพ็คซื้อมาในห้างเด้อพี่น้องเด้อ แพ็คละ 59 บาทนะจ๊ะ อยู่แมคโครนะจ๊ะ สี่สหายพี่น้อง พี่น้อง โอ้ โทษทีพี่น้อง พ่อใหญ่เปิดตู้เย็นเอาอันกับข้าวเรา เราสิมาแช่ แช่ละลายน้ำ เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวเบิ่งทรงจ้ะ โอเค after you make chicken นะ มื้อนี้ให้เพิ่นเฮ็ดไก่ให้กินพี่น้อง แช่ละลายน้ำไว้ให้เพิ่น เพิ่นสิมาเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดให้กิน อบใส่อันตู้ พี่น้องเอ้ย ตู้ไมโคร ตู้อบเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวเดือนก็สิละลายน้ำไว้ก่อน ซื้อมาจากห้างแมคโครปีกไก่พี่น้องนะ ละลายน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ย เอ้ย วิถีแม่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ แม่บ้านแม่เรือนจ้ะ ละลายน้ำไว้ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะพี่น้องนะ จั่งสิได้เฮ็ดได้ สาวเดือนก็สิให้พ่อใหญ่เฮ็ด เพราะว่าลาวเฮ็ดแซ่บ ลาวเฮ็ดแซ่บ ลาวมักเครื่องของลาวแล้ว ลาวก็สิอบใส่ตู้อบนะจ๊ะ มื้อนี้ช่องกินแซ่บอีหลี ช่องแซ่บอีหลี อีหลีชาแนลก็สิกินแกงเห็ดก่อนพี่น้องนะจ๊ะ แกงเห็ดอาจสิมีสองเมนูละพี่น้อง เพราะว่าสาวเดือนอยากสิอัปเดตลงยูทูบช่องแซ่บอีหลีชาแนล มื้อละสองคลิปนะ ถ้าเป็นไปได้ความตั้งใจนะพี่น้องนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ข้าวก็ขึ้นอายแล้วพี่น้องเอ้ย รออีกจักหน้อยพี่น้อง รออีกจักหน้อยนะ สาวเดือนสิได้ส่ายข้าวส่ายน้ำให้พี่น้องเบิ่งแบบใส่กล่องข้าวน้อยแบบสดๆ บรรยากาศบ้านๆ เฮาพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตแม่บ้านแม่เรือน กินข้าวเหนียวแบบนี้ล่ะพี่น้อง อีสานเฮา กินข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับแกงเห็ดนี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องเนาะ เอ้า สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ลาวเปิดโทรทัศน์แล้วพี่น้องจ้า นะคะ สวัสดีค่ะ